สวัสดีค่ะ จากบ้านสวนชมอักษรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งต้นมะกรูด ให้แตกยอดใบใหญ่ สวยงามจนน่าเก็บไปรับประทานค่ะ นี่คือต้นมะกรูดนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นานแล้วค่ะ ก็ประมาณ ห้าหก ปีนะคะ โดยใช้เมล็ดปลูกค่ะ จริงๆแล้วต้นเนี่ยก็ควรที่จะสูงใหญ่กว่านี้ แต่ว่าดิฉันได้ ตัดเอายอดแล้วก็ กิ่งใบออกบ้างเพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการเก็บใบเก็บลูกไปกินค่ะ ทีนี้วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการตัดแต่งนะคะ ว่าเราจะตัดแต่งยังไงให้มันมี ลูกมีใบใหม่ ใบมะกรูดเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ตัดแต่ง กิ่งออกบ้างเนี่ยนะคะ ใบเขาก็จะแก่แก่แบบนี้ค่ะ ใบก็จะแก่แบบนี้ เนี่ยเราควรที่จะต้องตัดเอาใบแก่ออกบ้างเนี่ยใบแก่นะคะเนี่ย เอ่อเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเอาใบแก่ออกไปเนี่ยนะคะมะกรูดก็จะไม่แตกยอดไม่แตกใบใหม่ เราก็จะได้ใบที่แก่แบบเนี้ยแล้วก็ใบที่เป็นโรคแล้วก็ไม่สวยไม่น่าเก็บไปกินนะคะ แต่ถ้าเรา ตัดยอดเราก็จะได้ใบใหม่ค่ะแบบนี้ค่ะ เนี่ยคือคือใบที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ กิ่งที่เราตัดแต่งแล้วเราก็จะได้ใบใหม่แบบเนี้ย เห็นไหมคะ จะได้ใบใหม่ที่ใบใหญ่ขึ้นแล้วก็สวยขึ้นอย่างเงี้ยน่าเก็บไปกิน นะคะ แบบนี้ก็เหมือนกันน่าเก็บไปกิน แต่ถ้าใบแก่ๆแบบเนี้ยเห็นไหมคะ ก็ไม่น่าเก็บไปกิน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องตัดแต่ง ตัดแต่งเพื่อให้เขาเกิด ใบใหม่แตกยอดใหม่ใหม่แล้วพอมัน แตกใบใหม่เนี่ยมันก็จะสวยเนี่ยวิธีการตัดแต่งกิ่ง ต้นมะกรูดเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ตัดแต่งตามที่เราต้องการหรือเราจะตัดทรงพุ่มก็ได้ค่ะพอมันแก่ใบก็ไม่สวยเห็นไหมใบหงิกงอเป็นโรคเราก็ตัดทิ้งค่ะ นะคะ ตัดแต่ง ตัดเอา กิ่งเก่าๆแก่ๆออกบ้างค่ะ จะได้อย่างกิ่งพวกนี้ยืดยาวไม่เป็นระเบียบแล้วก็เตี้ยเกินเนี่ยนะคะเราก็ตัดทิ้งค่ะ เพราะว่าเขาจะได้แตกใหม่ นะคะ อย่างเงี้ยใบใบแก่แล้วก็เป็นโรค แคะกันเราก็ตัดทิ้งค่ะเขาจะได้แตกยอดใหม่ ไม่งั้นใบแก่มันก็ไม่ใหญ่ไม่สวย ใบพวกเนี้ย นะคะ กิ่งพวกนี้ค่อยๆตัดทิ้งค่ะ แบบนี้ อย่างเงี้ยยืดยาว แล้วก็เกะกะเตี้ยไม่เป็นทรงพุ่ม อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยอันเนี้ยเคยตัดยอดแล้วใบก็จะใหม่ อันเนี้ยเราตัดยอดเก็บลูกแล้วตัดยอดมันก็จะแตกเขาก็จะแตกใบใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ใบงามอันเนี้ย นะคะแต่ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเขาก็จะแก่แบบเนี้ยแล้วใบก็ไม่แตกใหม่เราก็ตัดออกค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย นะคะ เราก็ ตัดให้เป็นทรงพุ่มหรือทรงที่เราต้องการ ไม่ต้องเสียดายค่ะเขาก็จะได้ออกใหม่เราก็จะได้กินใบที่ดีๆนะคะ จะได้กินใบที่สวยๆ ใบที่ออกมาเนี่ยก็จะได้ใบใหม่ที่สวย คืออตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะบางบางยอดนี่ก็จะเหลือเก็บไว้กินหน่อยหนึ่งอันอื่นที่มันกิ่งที่มันยืดยาวเตี้ยละเกะละกะ ก็ตัดกิ่งออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอสัก เจ็ดแปด วันนะคะก็จะมะกรูดก็จะแตกยอดใบใหม่ออกมางามๆให้เราได้เก็บกินอย่างดี หลังจากที่เราตัดแต่ง ต้นมะกรูดได้ทรงตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะต้องหาปุ๋ยค่ะหาปุ๋ยมาใส่รอบๆโคนต้นนะคะจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะคะอันนี้เป็นปุ๋ยมูลมูลวัวค่ะที่ดิฉันหมักไว้แล้วสองเดือนนะคะเดี๋ยวก็จะเอามูลวัวเนี่ย โรยไปรอบๆต้นแล้วก็เอาอันนี้เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ เอาปุ๋ยจุลินทรีย์เนี่ยค่ะ ใส่ในน้ำ สองฝา เนี่ยนะคะ คน ทีนี้ดิฉันก็จะเอาปุ๋ยที่ ที่หมักเอาไว้เนี่ยเป็นโมนัวเนี่ยใส่ใส่ห่างๆต้นนะคะ เพราะว่ารากมันอยู่ห่างๆเนี่ย ใบที่ตัดแล้วเนี่ยนะคะ ใบพวกนี้ไม่ได้ใช้เพราะว่าใบมันมีเยอะแล้วก็เอาใส่ตาม ตามต้นมะกรูดเนี่ยค่ะ พอใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอา น้ำจุลินทรีย์เนี่ยค่ะ ลดลาดไป เพื่อกระตุ้น กระตุ้นการเจริญเติบโตการงอกงามของ รากและใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ เสร็จขั้นตอนการตัดแต่งต้นมะกรูดเพื่อให้ได้ยอดและก็ใบใหม่ที่งามแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยก็รออีก เจ็ดถึงแปด วันนะคะ ก็จะแตก ยอดใหม่ๆสวยๆแบบเนี้ย ให้เราได้เก็บทานนะคะ เจ็ดถึงแปด วัน นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านสวนชมอักษร ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ